เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์ตอนนี้การเงินหายาก จะมีเงินเข้ามาก็ลำบากแสนจะลำบาก เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินแล้วก็ให้เก็บออมให้ดี เรื่องของการงานก่อนหน้านี้อารมณ์เหมือนทำงานบนถนนลูกรัง เพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็สะดุดไปหมด แต่ตอนนี้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีหนักแน่น เพราะอาจจะมีบางอย่างที่จุกจิกกวนใจ ส่วนคนโสดตอนนี้หน้าตาออร่าพุ่ง ยังไม่โดนใจใครเลยสักคนสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์รายจ่ายค่อนข้างเยอะแต่อย่าเพิ่งเดือดร้อน เพราะจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ เรื่องของการงานแม้ว่างานของคุณอาจจะไม่คล่องเท่าภูเขาแต่เรียกได้ว่าต้องใช้เวลาเคลียร์กันนานเหมือนกัน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรัก พัฒนาไปไกลมากจะได้ร่วมใช้ชีวิตด้วยกัน ส่วนคนโสดจะได้เจอคนที่ใช่ในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินอีกไม่นานจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนโต เรื่องของการงานกำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรตอนนี้ดีลกับใคร ก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะตกลงร่วมงานกับคุณแบบเกินคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักปัญหาไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่สามารถข้ามผ่านไปได้ ส่วนคนโสดตอนนี้แพ้คนจริงใจอีกไม่นานจะมีคนเข้ามาคุยสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินฐานะทางการเงินของคุณดีขึ้นพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เรื่องของการงานหากกำลังจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ อยากให้คุณให้เวลากับตัวเองบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความหวานทำให้ทุกอย่างลงตัว ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินนะตอนนี้หากหวังเรื่องโชคลาภจะต้องรอไปก่อนแต่ถ้าหวังเรื่องเงินก็รอไปก่อนเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานถือได้ว่าการงานของคุณลงตัวแบบสุดๆ ขาขึ้นให้รีบตักจะหยิบจะจับอะไรตอนนี้เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรัก เรื่องที่ติดค้างในใจมานานถึงเวลาที่ต้องเคลียร์แล้ว ส่วนคนโสดตอนนี้ แสงสว่างเริ่มจับเรดาร์เริ่มจับความรักเริ่มทำงานสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน เงินถือว่าดีมากๆในช่วงนี้ จับเงินได้เงิน จับทองได้ทองทุกอย่างลงตัวไปหมด เรื่องของการงานเรื่องของความก้าวหน้าตอนนี้ไม่ต้องห่วงเลย ตอนนี้คุณจะได้มาแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นความเหน็ดเหนื่อยหายไปหมดเลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักเจอปัญหาจุกจิกกวนใจบ้างตามประสาลิ้นกับฟัน ส่วนคนโสดตอนนี้โสดแต่มีเสน่ห์ทำให้มีใครเข้ามาเยอะ แต่ระวังดีๆสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินรายได้เข้ามาคงที่แต่รายจ่ายเข้ามาเรื่องของการงานการงานของคุณระรื่นมากทำอะไรก็ประสบความสำเร็จลงล็อกไปหมดเลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจับมือยืนเคียงข้างกันไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดฟ้ามีตากำลังจะส่งคนดีๆเข้ามาให้คุณแล้ว ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ